สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้อยู่กับซองบ่าวอ้นเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้นสิมาใส่เบ็ดปลา คือบ่เคยบ่เคยใส่นะแถวนี้นะ ที่จริงข้อยก็บ่ได้ใส่เบ็ดปลาเฮิงแหล้วนะบ่เคยบ่ได้ใส่เฮิงแหล้วมื้อนี้ก็เลยมาลองใส่เบิ่งว่ามันสิได้บ่ นี่เบ็ดแล้วก็มื้อนี้คือสิเฮ็ดสอง อี พี แล้วเนาะเอ่อใส่เบ็ดปลา vs อ่า เบ็ดกบเนาะคือใส่ทั้งเบ็ดปลาแล้วก็เบ็ดกบแล้วก็มาเบิ่งว่าเออระหว่างใส่เบ็ดปลากับเบ็ดกบนี่ตัวใดมันสิได้กว่ากันมันสิถูกหั้นนะ นี่มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปใส่เบิ่งแล้วก็มาลองเบิ่งว่าระหว่างเบ็ดปลาเบ็ดกบตัวใดมันสิได้กว่ากันเนาะพี่น้อง มาตามกันไปเลยพี่น้องมา มื้อแลงใส่อยู่นี่แหละพี่น้อง ใส่กบตามนี้เนาะมื้อแลงนี่ใส่นี่ ใส่เบ็ดปลาก่อน เดี๋ยวมาลุยจะหน่อยมายามเบิ่งว่ามันสิได้บ่พี่น้อง ไปเนาะมายามเบิ่งว่ามันสิถึกหรือบ่ถึก ไปเลยนี่นี่ไปสิมายามดู นี่ ประมาณห้านาทีเนาะใส่ไปเนาะถึงเนาะถึงปลาเข็งเนาะ มันมันมันนี่ ได้ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง โอ้ ประมาณห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ ได้หนึ่งตัวแล้ว ถึกน้องปลายังหน่อย ปลาลด ยกขึ้นดู ถึกปลาลดพี่น้อง ถึกเลยพี่น้องเอ้ยโอเค ไม่ถึกเลยนะพี่น้อง อันนี้ โอ้เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นดูพูดเดี๋ยวมันจะตกอ่ะ โอ้ มันมันพี่น้องนี่ ว้าว ถึกซองโตเลยพี่น้องอันนี้ นี่มันซองเลยพี่น้อง มันมันมัน ถึกแล้วเนาะอันนี้เบ็ดตัวนะ ให้มาหน่อย ไปเอาเนาะมันอยู่ฝั่งนั้น น่าจะเป็นปลากั้งนี่แหละ <laughs> ปลากังหน่อย มันมันมันเอาซ้ำนี่ก็เอา หากินแบบธรรมชาติเนาะ คือสิบ่มีปลาใหญ่มั้งน้องอันนี้อาจสิมีแต่ปลา ปลากังปลาเค็งนั่นแหละ ปลาเค็งหน่อยเนาะ นี่พี่น้องผลงานมื้อนี้เนาะ ไปใส่ปลา เดี๋ยวใส่ปลา ได้ว่าได้ประมาณใดนี่ให้เบิ่งปลา โอ้ยนี่ ดูดูดูเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่กบเนี่ยเนาะกบอันนี้บ่เกี่ยวเนาะมา มามันใด ก็คือ ได้ปลากังนี่ สำนี้ผลงานเบ็ดเนาะ เดี๋ยวสิมาลุยต่อใส่อะนะเบ็ดกบเนาะว่ามันสิได้บ่ โอ้ย นี่ สำนี้พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดก็คือได้สำนี้เนาะ นี่กับปลาเค็งกับปลานี้ ก็พอได้ปนแรงก็ได้พี่น้อง นี่ นี่อ๋อ ประมาณอยู่อันนี้คือปลารดเนาะ นี่ อันนี้กบเนาะมามันครบเนาะตัวนี้เนาะบ่เกี่ยวเนาะ นี่ คือว่ามันอยู่ได้พี่น้องใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดปลาเนาะ เดี๋ยวไป vs เบ็ดกบเนาะว่ามันสิได้บ่ ลองใส่เบ็ดกบเบิ่งเด้อ ว่ามันสิได้หรือบ่ได้นี่พี่น้อง สิมาลุยเบ็ดกบต่อเนาะใส่หลังจากใส่เบ็ดปลาแล้วเนาะ สิมาลองใส่เบ็ดกบเบิ่ง ว่าสิได้บ่ ไปไปเลยเนาะ ยิงก็บ่เคยใส่เบ็ดกบเนาะเพิ่งมาใส่ครั้งแรกในชีวิตได้เจ้าของนี่ใส่เบ็ดกบก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เคยใส่เนาะมาลองเบิ่งใส่ไว้เห็นใส่เนาะ
ใช่ก็ได้
มาตัวไหนเปิดเลยเนาะพี่น้องมีแต่ถ้าลุ้นกันมื้อแลงว่ามันสิถูกบ่ใส่เบ็ดกบตามที่นั้นเนาะเดี๋ยวไปลุยกันเอ่อมื้อแลงเนาะไปเลยพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องมายามเบ็ดกบเนาะเอ่อพอดีว่าสิไปยามเมื่อคืนนี่ว่าสิไปยามตอนแรกเนาะพอดีลืมเอาโคมมาเมื่อคืนนี่หั้นนะบ่ได้เอาโคมมาก็เลยบ่ได้ไปยามซ้ำก็เลยสิมายามยามเช้าเนาะแล้วก็มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิได้บ่สิถูกหรือบ่ถูกหั้นนะว่าสิเบิ่งมื้อแลงวานนี่ก็โอ้ยจะเป็นว่าลงเอาโคมมามันก็ได้ก็เลยเมื่อบ้านแล้วก็บ่ได้อันนั้นไปยามเลยก็เลยคิดว่าเออยามเช้าดีกว่าจั่งไปยามไปเลยพี่น้องไปเลยมันสิได้หรือบ่ได้ตามไปเลยไปมันดำ <laughs> อยู่อยู่เอื้อเอื้อยังยังเจ้าดำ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 อืมอยู่อีหยังอ้วนอ้วนอ้วนอีดำนี่ยังยังยังเอ้ยไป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 โอ้โอ้โอ้โกโกฮะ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 อีหยัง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 มาเลยพี่น้องพอดีมาหอดแล้วเนาะอันนั้นสิลุยเลยไปเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องยามเช้าบรรยากาศยามเช้าเนาะไปไปเลยมาแต่บ้านเพื่อสิฮอดก็พอดีสวยพุตะเวนหกโมงทางบ้านเฮาเพราะว่าทางบ้านเฮาหกโมงนี่ตะเวนขึ้นนะ โอ้ยบ่มีหลายอะไร ทางที่สองก็บ่มีหลายพี่น้องเอ้ย ยังดำ กบบ่
อ้าว สายคันตัวนี้ไปไสล่ะ
โอ้ยถือกบนั่น
หลุด
ถือกบพี่น้องเอ้ยครับมันหลุดนี่ นี่ถือกตื่น นี่ หอยตีนเอียงหนูแล้วกบวะ คงบ่ได้ไปยามเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ถือกหังหลุดเนาะตัวนี้เนาะ วันนี้จะใส่ใส่หลังหนึ่งเนาะ
อืมเห็นนะ
ตัวนี้ถือกหังหลุดเนาะคงบ่ได้ไปยามเมื่อคืนนี่ว่าสิไปบ่ได้ไปครับ บัดเอาลืมเอาโคมมาคือบ้านได้ บ่ได้ตายให้มันนะ
อืม
เสียเนาะ
อันเดินยางเข้าไป
บ่ได้น้องเอ้ย พี่ก่อน แต่บ่มีกบพี่น้องเอ้ยนะ คือเรื่องยังทันตาย จะมีเนื้อเบิด ถึกกระลุดนะหมู คือถึกกบ หกหลังแล้วพี่น้องยังไม่ทันได้พอโต เนื้อเบิดเป็น บรรยากาศพี่น้อง โอ้บรรยากาศ ก่อนหน้านี้เนาะก็เฮ็ดคลิปตอนนั้นว่าน้ำท่วมนี่แหละมันท่วมอยู่นี่แหละพี่น้อง ท่วมเบิดเลย ตอนนั้นนะ ท่วมปูนฮอดพุ่นน้ำท่วม หากว่าเขามันมันท่วมบ่เหิงเนาะมันก็เลยฟื้นคืนกลับคืนเนาะ ประมาณมือมือปลายซอกมือนี่แหละแถวนี้แหละที่น้ำท่วมตอนนั้น ผู้ใดยังบ่ทันเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งเนาะคลิปที่น้ำท่วมเนาะก่อนหน้านี้ค่อยเฮ็ด นี่แหละท่วมเบิดเลยแถวนี้ โอ้กบมาขึ้น นี่ ถือกบเมื่อคืนนี้นี่เห็นบ่จนบิดเบิดนี่ จะเบิ่งสายนี่พี่น้องเห็นบ่ บ่ได้ไปยาม หมู่บ้านนี่ยามแลงอ่ะ อ่ะ โอ้เสียดายเด้ ถือกบหักหลุดมันหลุดคืน อันนี้ กบได้มากินได้หอยไหม คือบ่กิน โอ้พี่น้องพี่น้อง มานี่ ถึกตัวหนึ่งพี่น้อง ถึกแล้วถึกแล้ว โอ้นี่พี่น้องนี่
กบใหญ่
โอ้นี่ นี่ มันมันมันพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งน้อง โอ้ โอ้เกือบหลุดตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันแรงมันจะถือกันมันหลุด กบใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ตัวไหน
นั่นเลย คันเบ็ดปีน
ฮะ คนบริยามทำบงยานี่
อืม
นี่ ใหญ่เตอะพี่น้องเอ้ยหักอะไรตัวเดียว มันมันมันตัวเดียวเอาทำไม แปด เกือบสาวหลังเลยเพิ่งได้กบตัวเดียว ไปติดตามเรื่อยๆพี่น้อง ยินดีคอกระแสเนาะ นี่ตัวนี้ก็หลุด เหงื่อเบิด
พี่ทางพี่
ถือหักหลุด เอ้ย
ทางนั้นถือกูจะจังหยุดหยุดอยู่
เบิ่งนี่พี่น้อง ถือให้มันหลุดเนาะคงบ่ได้ไปยามเด้ฮะ จนปิดเบิดนี่ โอ้เสียดายเด้ จนมันโคตรใช่ก็ได้
เนี่ย
ถืออยู่ บ้านดอก
กบน้อย
โอ้เสียดายตัวเดียวไอ้นี่บ่เว้ยเบิ่งนี่ โอ้มาพี่น้องครับเดี๋ยวถือแล้วถือแล้วนี่นี่เกือบหลุดตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง มัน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  ตัวนี้ก็เกือบหลุดพี่น้องเอ้ย อย่า มันมัน ตัวที่สองเนาะ เพิ่งได้สองตัว ถ้าว่าพยายามกลางคืนก็คิดว่าอาจสิได้พี่น้องเอ้ยคงบ่ได้พยายามเลย มันเอาได้สองสองตัว นี่นะหอยหอยกบ
ดังนั้นก็ถือปะนะ
ใช่
เด้ฮะ
โอ้ นี่กระปูกิน คืนนี่บ่กบ แม่นบ่ หอยไม่ไม่บ่แม่นเนาะ
แม่น
ไม่ยังกิน ว้า คือกบหน่อยเนาะ จะเขียดอีโม พี่น้อง ได้กบซองโต ผลงานมานี่ เอ้ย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  เอ้ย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 นี่
ไป
นี่ คิดว่าระหว่าง ระหว่างใส่เบ็ดปลากับเบ็ดกบคิดว่าตัวใดมันสิได้กว่ากันพี่น้อง ก็คิดว่าพอๆกันแหละเนาะเขาว่าเนาะ แต่ว่าเมื่อค่อยหันบ่ได้ไปยามเมื่อคืนนี่เนาะมันมันถึกอาจประมาณ สองสาม ตัวเนาะมันหลุดเนาะ หรือว่าอาจสิหลายกว่านั้นก็บ่จักเนาะเพราะว่าเห็นบิดแบบว่าเบ็ดมันสายอะนะ สายมันพันเนาะอาจจะถึกกบเนาะแต่มันหลุดเนาะ ได้กบสามตัวพี่น้องตัวนี้น้อยๆตัวนี้ใหญ่ในแค่นี้ ก็พอปนยามเช้าอยู่แล้วพี่น้อง เบิ่งเบ็ดใส่ ได้กบแบบนี้ อาจจะหลุดแน่ส่วนหนึ่งเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตบ้านเฮาหากินอาจสิได้บ้างบ่ได้บ้างบางทีก็ได้แต่ว่าซ้ำนี่ก็พอได้ปนอยู่ได้เนาะฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบลงซ้ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้นเนาะเฮ็ดคลิปต่อไป ถ้าผู้ใดสนใจแบบว่าอยากให้บ่าวอ้นเอ่อเฮ็ดอิหยังเอ่อให้เอ่อไปถ่ายเรื่องอิหยังหั้นนะอัดคลิปอิหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี่เนาะเดี๋ยวบ่าวอ้นสิเฮ็ดให้เนาะถ้าบ่าวอ้นแบบสามารถเอ่อคิดว่าเฮ็ดได้เนาะคลิปตัวนั้นเนาะเดี๋ยวบ่าวอ้นสิเฮ็ดให้เนาะมาส่ำนี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย